สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ ก่อนที่เราจะมาเรียนวิชาพละครับพละศึกษาครับ เราจะมาฝึก อบอุ่นร่างกายก่อนครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับไปดูกันครับท่าที่หนึ่งครับท่าที่หนึ่งคือให้นักเรียนยืนตรงครับ ใช้ ฝ่ามือหรือว่าฝ่ามือหน้าตาแบบนี้ วางที่หน้าท้องตัวเองและยืดขึ้น ท่าอย่างนี้ครับยืดอย่างนี้แล้วก็ลงครับทีนี้เรามาฝึกกันนับ10 ครั้งครับดู นับ 1นับ 2นับ 3นับ 4นับ 5นับ 6นับ 7นับ 8นับ 9นับ 10ต่อไปครับท่าที่2คือให้นักเรียนวางมือแบบนี้ตัดลำตัวเองใช้มือขวาดันที่ต้องให้ตรงนี้มันตึงครับนักเรียนครับแขนตึงอย่างเงี้ย แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับ ทางนี้ยกขึ้น นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปท่าที่3ครับใช้ฝ่ามือจับที่ บ้าของตัวเองจับตรงนี้แล้วใช้มือขวาจับที่ศอก ให้แขนตึง แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง ใช้มือขวาจับด้านนี้ ใช้ ข้างจับที่ศอกตัวเอง แล้วก็เริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ต่อไปท่าที่3ครับ ท่าต่อไปคือ โน้มไปข้างหน้าคือเราดูด้านหน้ากระโดดด้านข้างทำแบบนี้นะครับโน้มไปข้างหน้า ทำท่า ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปทีนี้ ท่าวิ่งเหมือนนักวิ่งนะแกว่งแขนอย่างนี้นะแล้วแกว่งนะท่าต่อไปวิ่งแกว่งแขนอย่างนี้แล้วพร้อมกันปล่อยเท้าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาท่าต่อไปครับ นี่ตอนนักเรียนกระโดดธรรมดานี่คือ แต่ที่เรากระโดด2ครั้ง ข้างบน2ตบ2ครั้งข้างล่าง2ครั้ง ดูนะครับกระโดดตบอย่างนับอย่างนี้1 2ทีนี้ลองนับดูนะครับเมื่อกี้สาธิตให้ดู พร้อม เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ10วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับคือ ยางยืด เสริมพลังครับมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะไปหยิบยางยืดครับ ยางยืดอย่างเงี้ย ครูไปซื้อมาแล้วผมไปเอายางยืด มาสานต่อ ประมาณสัก4 หรือ 5 เส้นครับเราสานต่อให้ความยาวมาสัก2 เมตรหรือว่าเมตรครึ่งก็ได้ยาวขนาดนี้นะ สานต่อแล้ว เราได้ขนาดนี้ ยางยืดขนาดนี้ ทีนี้อุปกรณ์ต่อไปคือ เราไปหา ไม้ก็ได้คือ ความยาวมาสัก150 เซนขนาดนี้ ไม้ไผ่ลำไผ่ที่บ้านหรือว่าเซนที่บ้านยาวขนาดนี้ เดี๋ยวเราก็มาผูกเชือกตรง เนี้ยเรามาผูกตรงปลายเนี้ยผูก เราผูกตรงปลายนะค่อยๆไปนะนักเรียนนะช้าๆ เราก็ ล็อกอีกทีหนึ่ง ที่เราเรียนวิชาลูกเสือเราก็ล็อกอีกทีหนึ่งเอาด้านนี้อีกนะ ฝึกด้านนี้ อีกทีหนึ่งนะ ช้า สอดไปตรงนี้ สอดไปแล้วก็เราก็มาล็อก อีกล็อกอีกทีหนึ่ง ครับ เราก็จะได้อุปกรณ์แบบนี้ฝึก กล้ามเนื้อแขนของเราลักษณะแบบนี้ ดูท่าที่หนึ่งที่เราจะมาฝึกเราก็เหยียบที่ตรงปลายเท้า นะ นี่เหยียบแน่นๆแล้วก็ เราดันขึ้นอย่างนี้ เราปล่อยเราก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10 ครั้งคือรอบที่1หรือว่าเซตที่1พักประมาณสัก1 นาทีหรือว่า2 นาทีแล้วแต่ละคือคนเวลาพักไม่เหมือนกันครับบางคนอาจจะพักนานหน่อยบางคนก็ นาทีบางคนก็2 นาทีให้นักเรียนฝึกแบบนี้คือสัก5 เซตครับ ก็ ครบ5 เซตต่อไป ท่าที่2เหมือนเหยียบเหมือนเดิมครับนักเรียนนะเหยียบเหมือนเดิม เหยียบเท้าวางเท้า เหยียบแน่นๆครับเดี๋ยวมันหลุด นี้ ดันขึ้นข้างหน้า แขนตึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ10 ครั้งคือเซตที่1นะเราพักประมาณสักเหมือนกันทั้ง1 นาทีหรือว่า2 นาทีแล้วแต่ นักเรียนสังเกตดูว่าเราฝึกท่าที่1เราจะได้ กำลังแขนด้านหน้าเห็นไหม กำลังแขนด้านหน้า ฝึกท่าที่2ที่เราดันขึ้นอย่างนี้ จะได้กำลัง แขนด้านล่างเห็นไหมด้านล่างเราก็ดันขึ้นเห็นไหม ดันขึ้น งั้นให้นักเรียนฝึกนะ อย่างน้อย5 เซตนะฝึกอย่างนี้ทุกวันครับนักเรียนก็ได้กำลังทีนี้ นักเรียนฝึกเสร็จแล้วเราก็เก็บเหมือนเดิมเก็บทีนี้ ประโยชน์ของ ยางยืดนะมันมีอะไรเยอะให้นักเรียนดูเราก็เก็บ ทีนี้เรา ว่างๆเราก็
จะฝึกแบบนี้
จับกล้ามเนื้อนิ้วครับ กล้ามเนื้อเล็กครับเราจะฝึก เราก็มาจับที่เราจับอย่างนี้ เราฝึก ทีนี้เรามีอุปกรณ์ครับยางยืดเราก็จับ กล้ามเนื้อมัดเล็กเราฝึกนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราเปลี่ยนข้างอย่างนี้กล้ามเนื้อมัดเล็กนิ้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราเปลี่ยนข้าง2 เซตพอละตินิโต เลงาซอบูชิโกเซเอาเปลี่ยนข้าง ติ นิ โต เล งา ชอ อู ชิ โก เซครับ ขอให้เรียนไปฝึกนะครับ